หลังที่สองว่ายังไงครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เห็นแล้ว โอ้ สองครับผม โอ้ หลังนี้ปลาออกมาอยู่ทางนอกครับ มันมีกบวะ เปิดผ้ากัง โอ้โห สองครับ หลังสุดท้าย เฮาจะหมานบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เปิดผ้า สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนครับผม ฝนตกมื้อคืนหน่อยหนึ่งครับ กะพอน้ำไหลหลังคาเฮือนเนี่ยพี่น้อง ฝนผีบ้ามาแล้วไสบุ ยามแนบครับผม ตอนใส่บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง มันหาหม่องใส่ยาก มันค่ำครับ ซื้อปลาเข็งมา 30 บาทครับ วานบ่ได้หาเองครับ บ่มีเวลาหาเลย ได้ไปคลองนี่หลังหนึ่งครับ หลังแรก แล้วหมู่นั่นสิอยู่นำไฮ่นาทั้งหมดครับ ไฮ่นาฝั่งนี่นะพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม มีหยังพอตัวปะ น้ำขยับดอกแดกดอกแดกมัน ขยับปูคือขยับปลา คือขยับงู นี่บ่ในคลอง โอ้ มื้อนี้บ่ได้ใส่โฟมครับ เนี่ยก็สิเป็นปลาเข็งครับ อันนี้ปลานิลนั่น เพิ่นแช่ตู้เย็นแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินครับ เลยเอามาฉีกใส่เนาะ ปลาเป็นกับปลาตายแล้วครับมื้อนี้ ประมาณครับหลังแรก อันนี้แนบหนูกัดครับ ห้อยสอมอยู่เนาะ ไปหลังที่สองเลยครับ อยู่ไฮ่นาใกล้ๆ นี่ หลังที่สองครับผม เอา มันคือมีฮอยหนูอ่ะ นี่ มันก็ยังบ่มีหม่องหนูอยู่ แปนเด้ครับแถวนี้ ไปลักอยู่ไสนอนนี่เนาะ ฮอยกบบ่นี่ หลังที่สองว่ายังไงครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เห็นแล้ว โอ้ สองครับผม เออ ได้การ อยู่ในไฮ่นานี่คือกลัว สองตัวเลยครับ ไป อยู่ไฮ่นี่ใส่ไว้สี่หลังครับ สี่ห้าหลังนี่ละ เก็บก่อน กบตัวสวยๆ ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง นี่แน่เพราะก็ใส่ 15 หลังครับ เนี่ยหลังหนึ่ง อีปู ได้ปูมาหนึ่งตัวครับ มาหยังวะ ไปลุ้นต่อไปครับผม อีกเยอะ หลังที่สี่ครับ ห้วยห้วยห้วย เหยียบแนบกันเด้อ ออกมาแต่ดึกแต่ดื่นเถอะ มีบางใดครับ เอาอีกแล้ว ขี่ขามันนี่ สำหรับเขาเนี่ยบ่เคยพลาดสักคลิปครับ หัวขัดหู ไป โอ้ กล้วยเหยียบแนบตัวนั้นมัน ปล่อยมาแต่เช้าแท้ ตะเว็นขึ้นแล้วครับ อยู่ในถุงปุ๋ยนี่แหละ จากหลังสี่แล้ววะ คัก กล้วยมุน เอา สู้แดดจังหน่อยครับผม สู้แดดสองหลังค่อยเว้ยขึ้น ได้ล่ะ เนี่ยพ่อ โอ้ย เห็นแล้วครับผม วิธีเอาไหม โอ้ย เดี๋ยวไปคือห่างเถอะเนาะ ใส่กลางไงนะ หมายไปแบบนี้ครับ มันหาไง ตื่นคนมาไต่เขียดที่นาบ่ หลังนี้บ่มีหยังเลย แต่ปลาสดๆ คือเขา อันนี้พูดครับ ลงไป บรรยากาศครับผม บนหนองพวง อำเภอป่าทาย โคราชครับพี่น้อง เขาน้ำก็แล้วเบิดครับ แล้วตะโดนแล้วล่ะ แล้วเบิดสุเจ้าสุคนล่ะ บ้านนี่ รถเกี่ยวล่างเขาอู้ละ โอ้ หลังนี้เลี้ยวไปกับห่างจงโปงอยู่ โอ้ บาดนั้นเก็บดูกแล้วบัด อ้าว มันมีหลังหนึ่งเด้ มันกินปลาเข็ง นี่ละ หลังนี่ละ ใส่บัดใดปลาเข็งเสียบัดนั้น งาก็ดีๆ เด้ เนี่ย เจอซุมื้อเลยครับ มันจะมีหลังนี่ละ หลังหนึ่งนี่ละ มันเป็นจั่งใดนั่น บ่ยังจักตัว นั่นซุมไต่เขียดนี่นะ ลักเอาเลย โอ้ อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ขามกันแท้มายังน่ะ หลังหนึ่งครับผม ยังคือท้องขาวๆ เนาะ ไป โอ้โห ทีเด็ดครับ ทีเด็ด หลังนี้สองครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามครับไฮ่นี่ สวยๆ ไปไปไป หมู่ทางนั้นเป็นไดเนาะ ทางคุยผ่านมาเนาะ หลังหนึ่งอยู่หั่นครับ ฝนพี่บ้าย่างมาตกบ่ดีไหม สิปีใหม่เหรอ โอ้ย เดี๋ยวไปคือห้างเลยพี่น้อง บ่คือดอก เงียบ สวดโป่งๆ ไม่ผู้ใดมาเปิดของกันนี่นะ บ่หมาน นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยวไปอ่ะ เพิ่นน่ะ แอม กบก็มีอยู่ มันเคยดูมันบ่กินกบเฮาอ่ะ ทั้งกบทั้งงูครับหลังนี่ โอ้ย กบก็ได้ ตัวน้อยแท้ เฮ้ย ต่างไข่อยู่ใส่ น้อยกว่าเขาแท้ อย่า โอ้ เนี่ย บางหลังก็ขีกปลานิลใส่ครับ บางหลังก็ใส่ปลาเข็งตาย รักเสาหลังหนึ่งครับ น้ำขุ่นๆ น้ำขุ่นๆ ครับ ปลาออกมาอยู่ทางนอกครับ ปึ๊บ เอ้ย นั่นไง ถ้ามีเหยื่อออกมาอยู่ทางนอกนี่ คือว่าได้ลุ้นครับ นี่ บ่พลาดนะ แต่เก่าไหม แกพุ่นหลังหนึ่ง ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ใส่ถุงกันพี่น้อง รุ่นนี้บอกหัวเขียวครับ หนึ่งแต้มครับผม ปลาไปเห็น เดี๋ยวเอาปลาออกเบิด ตัวนึงงามๆครับ โอ้ยแดดเป่าขึ้นซะเนาะ มือก็ขึ้นดีดีเด้ ใส่ถุงซะก่อน ดีจากหลังบูพี่น้อง ใส่หลายๆมันนับยากสิตัว อันหลังหนึ่งครับ หลังนี้ใส่ไว้น้ำขวัญเด้อ เดี๋ยวไป เป็นตะคืออยู่เด้ มีกบอยู่วะ เงียบแท้ โอ้ เปล่าครับ ปลามันอยู่ข้างนอกเลยไงวะ ตะปูเขาโอ้ เหลืออีก3หลังครับ โอ้ หลังนี้ปลาออกมาอยู่ข้างนอกครับ มันมีกบวะ เปิดผ้ากัง โอ้โห สองครับ สองครับพี่น้อง สองตัวงามๆครับ ปลาสดบ่เหลือ เหลือแต่ปลาตายครับ นี่เตี๋ยวตัวหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่หม่องรถขามครับ แต่หม่องรถขามนี่คือที่สุดเด้อพี่น้อง ถ้ามันมีน้ำ เวลาปลาไต่กบส่วนมากมันเห็นอยู่หม่องรถเกี่ยวขามครับ นั่น ลุ้นกันเบิ่งครับ มีปะ เห็นหลังแล้วครับ พูดน่ะ ตัวนี้เติบตัวเนี้ย นี่กูมูเลย ถือตึงจะว่าดังแด่นเบิด ถึง ใส่ถุงปุ๋ยกันพี่น้อง แดด เดี๋ยวหายังไม่เห็นล่ะ หลังสุดท้าย เอาจะมานบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เปิดผ้ากัง ปึ๊บ หมานอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ เห็นว่าก็ได้ หอยไหม เข้าไปได้จังได๋หน่วย ตะสัง ไป มันมาแล้วครับพี่น้อง เต็มถุงปุ๋ยพอดีครับ 15 ลัง เนี่ย พอ 15 ลังใส่ได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง ถ้ามันใส่อีกเป็น 16 ก็ได้อยู่นี่ ไป เดี๋ยวผมไปเทออก เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับ ถ้าไปถ่ายเทเทียละหลังนี่มัน คลิปมันจะยาวพี่น้อง ว่าล่ะ ลักปลาขอน ถึงรถแล้วครับผม นับเบิ่งเขาได้จักตัว อันนี้ผมเอาถังมาเทครับ อันนี้กบเฮาตะคลิปก่อนเนาะนี่ เหลือจากเฮ็ดกินครับ เอามานำ ขี้คร้านอันจับออก หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวครับผม ขนาดยังฮอดโลอยู่ดอก คิดว่า เดี๋ยวผมเทออกแป๊บนึงครับ เทออกเรียบร้อยครับผม อยู่ประมาณโล โลครึ่งครับ คันบ่ถึงก็เหลือหน่อยเนาะ เอา ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม เหยื่อ 40 บาท เหยื่อโลละ 40 กบนี่โล 150 ครับ คุ้มอยู่ดอก คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ครับพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้ว สวยครับ สวัสดีครับผม บ้านดีกว่า ไปนั่นว่าแต่ปล่อยงัว